ยิมน้อย ใช่ไหม
รับทราบครับเดี๋ยวผมไปตรวจสอบให้นะครับว่ามันเหตุผลมันคืออะไรที่ทำไมมาปิดทางนู้นหมดแล้วก็ปล่อยให้น้ำเข้าไปวนข้างใน
ไปบนข้างในแล้วก็ท่วมมัน
สุดท้ายก็ต้องสูบออกมาอยู่ดีสูบ
แล้วถามว่าคุณที่คุณจะมาเสียปั๊มตรงนี้เพื่ออะไร แทนที่น้ำมันจะไหลลงคลองไปธรรมดาปกติทั่วไป คุณเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่
อืม
งบตัวนี้มาเท่าไหร่
อืม
อะไรเนี่ยทำงานกันโอ้โห
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปสอบถามให้นะ ก็เดี๋ยวเรื่องถนนก็ยัง มันก็มีสองเสียงนะว่าบางคนบอกอาจจะอยากให้ทำระยะยาวดีกว่าแต่บางคนบอกว่าทำแล้วเดือดร้อนนะครับ
ไม่ไอ้ทำระยะยาวไอ้ทำน่ะทำได้แต่นี้ว่า
อืม